ผมแข็งแรงจะตาย ไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วย แล้วทำไมผมต้องเสียเงินไปซื้อประกันชีวิตด้วย สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆนะครับ พบกับหนุ่มหน้ามนคนขายประกันเหมือนเดิมครับ AA เหมือนเดิมนะครับผม มีลูกค้าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ก่อนที่เขาจะซื้อประกันเนี่ยเขาบอกกับผมว่าโอ้ย ผมเนี่ยสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วย ทำไมผมจะต้องเสียเงินมาทำประกันสุขภาพประกันชีวิตด้วยล่ะคุณวิทย์ ไหนลองบอกผมสิ ผมก็บอกไปว่าโอ้ยดีแล้วครับท่านที่สุขภาพท่าน แข็งแรง แต่ผมอยากสงสัยอยู่อีกนิดนึงอย่างนึง รถยนต์ป้ายแดงที่เราซื้อมาขับมาใช้เนี่ยเราใช้อย่างทนุถนอมเนี่ย ผ่านไป หลายๆปีมันอาจจะมีการ ผุพังมีการเสื่อม สภาพบ้างหรือเปล่าหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุ ชนเฉียว ถึงขั้นพังบ้างหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งบ้าน ที่เรา ดูแลอย่างดีทนุถนอมเนี่ยครับ 20-30 ปีผ่านไปเนี่ยท่านคิดว่ามัน จะมีการเสื่อมสภาพมีการผุพังบ้างหรือเปล่า หรืออาจจะเกิดในเรื่องของไฟไหม้บ้างขึ้นหรือเปล่า นะครับผม หรือแม้กระทั่ง ท่านบอกว่าท่านสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงเนี่ย มันมีอะไรการันตีได้ไหมครับผม ต่อให้หมอที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนี่5คนนี่ คุณหมอเหล่านั้นท่านจะสามารถการันตีได้ไหมครับว่า คุณจะไม่เจ็บไม่ป่วย ใดๆเลยในอนาคตหรือคุณจะไม่มีทางจากโลกนี้ไปเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณหมอทั้ง5ท่านเนี่ยกล้าการันตีไว้ ได้เลยว่าคุณจะไม่มีเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นเนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อประกันนะครับผม แต่ สิ่งต่างๆที่เราไม่สามารถล่วงรู้ได้ไม่สามารถคาดเดาได้ในอนาคตนี้นะครับผม ถ้าเราไม่มีประกันชีวิตไม่มีประกันสุขภาพเนี่ย เวลาเราเจ็บป่วย เราก็จะต้องเอาเงินเก็บเงินออมของเรานะครับมาใช้ในการรักษาตัวเองหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตหรือว่าจากไปก่อนวัยอันสมควร แล้วคนที่อยู่ข้างหลังเขาจะเดือดร้อนไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำประกันสุขภาพประกันชีวิตไว้ เวลาที่คุณเจ็บป่วยคุณไม่สบาย คุณก็ ใช้ ประโยชน์จากประกันชีวิตในการรักษาในการดูแล สุขภาพร่างกายของคุณได้นะครับผมหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณจากไปก่อนวัยสมควร คุณก็ยังทิ้งมรดกไว้ให้กับคนที่คุณรักที่อยู่เบื้องหลังนะครับผม เพื่อที่ให้เขาอยู่ได้อย่างสบายใจ โดยที่ ไม่มีหัวหน้าครอบครัวอย่างคุณนะครับผม ทุกคน เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่จะดีกว่าไหมถ้าตอนที่คุณมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณทำประกันสุขภาพเอาไว้ก่อน เพราะถ้าเกิดว่า วันใดวันหนึ่ง คุณเจ็บป่วยโดยที่ ด้วยโรคร้ายแรงหรือว่าอาจจะมีประวัติการรักษามาแล้วนะครับผมโดยที่คุณยังไม่ได้ทำประกันชีวิตแล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดถึงประกันชีวิตในภายหลังนี่ ขั้นตอนในการทำประกันชีวิตหลังจากที่คุณมีประวัติการรักษาในเรื่องของโรคร้ายแรงหรือว่าโรคการเจ็บป่วยหนักๆต่างๆนะครับผม มันก็จะค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าจะต้องจ่ายในอัตราที่สูงกว่าคนปกติ ฉะนั้นแล้ว ความโชคดี ที่คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือสิ่งที่ ดีที่สุดแต่ดีกว่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณมีการวางแผนในเรื่องของสุขภาพในอนาคต คุณจะได้ไม่ต้องมาบอกทีหลังว่าโอ้ยลุงนี้ทำตั้งนานแล้วนะครับผม ก็ ถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผม ปรึกษาฟรีนะครับผม ไม่ซื้อกับผมก็ไม่เป็นไรครับผมแค่ผมได้มาอธิบาย ให้ ผู้ชมผู้ฟังได้ เข้าใจใน สิ่งที่ดีๆ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ